สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาใน chapter นี้นะครับในคลิปนี้ก็คือ chapter ที่ 9 นะครับก็จะเป็นระบบสารสนเทศสำหรับการควบคุมคุณภาพนะหรือว่า Information System for Quality Control นะโดยเนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันนะครับก็คือการควบคุมคุณภาพนะเครื่องมือแล้วก็เทคนิคสำหรับการควบคุมคุณภาพ แล้วก็ระบบสารสนเทศที่นำไปใช้ในการควบคุมคุณภาพนั่นเอง ถ้าเราจะกล่าวถึงนะครับในส่วนของคำว่า Quality Control นะหรือว่า QC ครับการควบคุมคุณภาพคำว่าคุณภาพเนี่ยมันก็จะหมายถึงลักษณะของสินค้า แล้วก็การบริการที่มันดีที่สุดนั่นเองนะ ธุรกิจนะครับผลิตสินค้าขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับหรือว่าคำว่าคุณภาพเนี่ยเราผลิตสินค้าแล้วนะมันเกิน สิ่งที่เรียกว่ามากกว่าความต้องการของลูกค้าคาดหวังหรือว่า over customer satisfaction นั่นเองนะครับการที่เรามีสินค้าที่มันเป็นคุณภาพนะ หรือว่าการบริการที่มีคุณภาพเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความพึงพอใจในตัวสินค้าแล้วก็การบริการของเรานั่นเองนะครับดังนั้นธุรกิจนะครับควรจะต้องผลิตสินค้าที่มันมีคุณภาพ แล้วก็การบริการนะที่มันมี คุณภาพแล้วก็มีความพึงพอใจต่อลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นไปให้ได้มากที่สุดนะครับโดยที่อาจจะต้องมีองค์ประกอบนะครับที่ช่วยในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของธุรกิจร่วมด้วยเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาพนักงาน แล้วก็กระบวนการทำงานทั่วทั้งองค์กรเป็นต้น ครับ ซึ่งในส่วนของหลักการของการจัดการคุณภาพนะครับ มันก็จะมีลำดับชั้นแล้วก็องค์ประกอบหลักๆดังนี้นะถ้าเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดนะครับ เราก็จะใช้คำว่าตัว TQM นะครับ หรือการจัดการคุณภาพทั้งองค์กรนะครับ Total Quality Management ถัดมานะเขาก็จะเป็นการประกันคุณภาพหรือว่า Quality Assurance หรือว่า QA ถัดมาก็จะเป็นการควบคุมคุณภาพ หรือว่า Quality Control หรือว่า QC แล้วก็หน่วยที่เล็กที่สุดก็คือการตรวจสอบคุณภาพหรือว่า Inspection นั่นเองนะครับ ซึ่งภาพนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ เรียกว่า Hierarchy and Element of Quality Control Management นั่นเองในแต่ละลำดับชั้น ทีนี้เราลองมาดูนะครับรายละเอียดปลีกย่อยนะครับในแต่ละส่วนนะครับในแต่ละชั้นนั่นเอง ตัวในสุดนะครับหรือว่าตัวที่เล็กสุดเราจะเรียกว่าหรือว่าการตรวจสอบคุณภาพนะครับ inspection การ inspection นะเป็นการตรวจสอบชิ้นส่วนหรือว่า part หรือว่าตัว finished good ที่ผลิตออกมาว่ามันจะเป็นไปตามคุณสมบัติหรือว่าสเปคหรือเปล่า หรือว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้หรือไม่นะซึ่งหากพนักงานตรวจสอบหรือว่า inspector เนี่ยตรวจเจอความบกพร่องในชิ้นส่วนหรือว่าสินค้าใดนะตัวสินค้านั้นก็จะต้องถูกคัดแยกออกมานะครับแล้วก็ทำการประเมินว่าสามารถแก้ไขหรือว่าปรับแต่งสินค้านั้นได้อย่างถูกต้องหรือเปล่านะหรืออาจจะมีการประเมินว่าเป็นสินค้าบกพร่องนะเป็น defect นะเพื่อจะได้นำสินค้าที่มีปัญหาดังกล่าวนะออกจากกระบวนการผลิตไป อีกทั้งการตรวจสอบคุณภาพหรือว่า inspection นะมันยังรวมไปถึงการตรวจสอบเพื่อทำการคัดเกรดสินค้าในบางกลุ่มสินค้าได้อีกด้วยนั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการควบคุมคุณภาพหรือว่ากระบวนการ QC กระบวนการ QC หรือว่าการควบคุมคุณภาพนะมันก็จะเป็นกระบวนการในการจัดการคุณภาพที่พัฒนาขึ้นมาจากการตรวจสอบคุณภาพนะโดยการกระบวนการในการจัดการคุณภาพที่พัฒนาขึ้นมาจากการตรวจสอบคุณภาพนะก็คือเป็นการใช้เครื่องมือนะแล้วก็กระบวนการทางวิศวกรรมหรือสถิตินะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในกระบวนการผลิตเพิ่มมากขึ้นนะก็เพื่อช่วยให้การผลิตนะมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การติดตั้งระบบตรวจสอบสินค้าอัตโนมัติ การทดสอบแล้วก็การตรวจสอบสินค้าในระหว่างที่อยู่ในกระบวนการผลิต นอกจากนี้ก็เป็นกระบวนการบันทึกผลการดำเนินงาน แล้วก็ทำการแจ้งข้อมูลย้อนกลับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการควบคุมคุณภาพนะจึงเป็น กระบวนการที่มีความเกี่ยวข้องกับลูกค้า เพราะเป็นกระบวนการตรวจสอบสินค้าก่อนส่งมอบไปยังลูกค้านั่นเอง นะนอกจากนี้เนี่ยกระบวนการควบคุมคุณภาพนะยังช่วยทำให้การแก้ปัญหาสินค้านะที่มันไม่ได้มาตรฐานหรือว่าไม่ตรงตามความต้องการนะ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองถัดชั้นต่อมานะครับก็จะเป็นกระบวนการที่เรียกว่า Quality Assurance หรือว่ากระบวนการ QA นะครับการประกันคุณภาพ การประกันคุณภาพนะเป็นการที่ธุรกิจนะได้มีการกำหนดนโยบายนะหรือว่าแนวทางด้านคุณภาพไว้อย่างเป็นระบบนะครับอาจจะมีการจัดทำคู่มือคุณภาพ Quality Manual หรือว่าการกำหนดต้นทุนคุณภาพนะครับ Quality Cost การตรวจสอบระบบคุณภาพหรือว่า Auditing นะโดยที่เราจะมีการอาจจะมีการนำเทคนิคหรือเครื่องมือด้านการจัดการคุณภาพมาใช้นะไม่ว่าจะเป็นการควบคุมกระบวนการทางสถิติ หรือว่า Statistic Process Control หรือว่า SPC นะครับดังนั้นเนี่ยใน การประกันคุณภาพนะจึงถือว่าเป็นการดำเนินการแบบเชิงรุกนะเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะอีกทั้งการประกันคุณภาพนะยังถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็สร้างการยอมรับจากลูกค้านะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการซื้อซ้ำนั่นเองทีนี้ชั้นลำดับถัดมานะครับเป็นชั้นนอกสุดหรือว่าเป็นชั้นที่ครอบคลุมทั้งหมดของกระบวนการ ระบบบริหารจัดการคุณภาพนะครับ เราจะเรียกว่ากระบวนการหรือว่าหลักการของ TQM นะครับ Total Quality Management หรือการจัดการคุณภาพทั้งองค์กร ระบบ TQM นะเป็นการนำเอานโยบายหรือว่าแนวทางด้านคุณภาพนะไปปฏิบัติทั่วทั้งองค์กรนะโดยผู้บริหารนะจะมีบทบาทที่สำคัญ และเขาจะต้อง มีความรับผิดชอบต่อการจัดการคุณภาพให้มากที่สุดนะนอกจากนี้นะครับพนักงานทุกคนในองค์กรนะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเหมือนกัน ในการที่จะทำให้ TQM เนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับ ซึ่งตัว TQM เนี่ยมันก็จะเป็นการมุ่งเน้นในการแสวงหาวิธีการที่ดีกว่าอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้านะครับ การปรับปรุงกระบวนการทำงาน แล้วก็การบริการอยู่อย่างต่อเนื่องไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ทีนี้นะครับในกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพนะเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือแล้วก็เทคนิคในการจัดการคุณภาพเข้ามาช่วยด้วยนั่นเองนะในการจัดการคุณภาพนะก็จะมีทั้งเครื่องมือแล้วก็เทคนิคที่ใช้ในการจัดการด้านคุณภาพ โดยความแตกต่างระหว่างเครื่องมือแล้วก็เทคนิคในการจัดการคุณภาพนะเราสามารถแยกออกได้เป็นดังนี้ครับ ในส่วนแรกนะเราจะเรียกว่าตัว เครื่องมือในการจัดการคุณภาพหรือว่า Quality Tools นะครับ Quality Tool ตัว Quality Tool นะครับก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติหรือทักษะในการปฏิบัติงาน โดยมีการใช้เครื่องมือในด้านการจัดการคุณภาพนะครับ แล้วก็แต่ละเครื่องมือหรือว่าวิธีการนะก็จะมีบทบาทที่ชัดเจน เพียงบทบาทเดียวหรือว่า single purpose นะอีกทั้งก็จะมีเป้าหมายในการใช้อย่างแคบๆนะโดยที่ในสำหรับวิชานี้นะครับเราจะใช้เครื่องมือพื้นฐานในการจัดการคุณภาพนะอยู่ 7 ประเภท หรือว่า 7 Basic QC2 ดังต่อไปนี้นั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกพวกเราก็คุ้นเคยกันดีก็คือ ตัวที่เรียกว่าตัว Pareto Chart นะหรือว่าแผนผัง Pareto แผนผัง Pareto นะครับเป็นผังที่แสดงปัญหาความถี่ที่มันเกิดขึ้นจากมากไปหาน้อยนะโดยให้ความสนใจจากสาเหตุหลักๆนะคะที่ก่อให้เกิดปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่พบบ่อยครั้งมากที่สุดครับแล้วเราก็จะนำปัญหามาแสดงในรูปของกราฟแท่งนะโดยแท่งที่สูงที่สุดนะก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นมากที่สุดบ่อยครั้งที่สุดนะครับดังนั้นแผนผัง Pareto นะจึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงลำดับของความสำคัญของปัญหา นะนอกจากนั้นนะก็ยังเป็นการแสดงถึงความถี่สะสมของปัญหาด้วยการใช้กราฟเส้นด้วยเช่นกันนะครับจากภาพก็เห็นว่าปัญหาในเรื่องของตัว Poor Design เนี่ยมันเกิดขึ้นมากที่สุดนะครับนะ Pareto Chart ก็เลยทำให้เห็นว่าถ้าเกิดมีการปรับปรุงนะครับเราก็ควรจะต้องปรับปรุงปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ่อยที่สุดก็คือตัว Poor Design ตัวนี้นั่นเอง ต่อมานะครับเครื่องมือตัวที่ 2 ก็คือตัวที่เรียกว่า check sheet หรือใบตรวจสอบรายการนะครับ check sheet เนี่ยมันก็จะเป็นแบบฟอร์มที่ออกแบบไว้ในรูปแบบของตารางนะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการรวบรวมแล้วก็บันทึกข้อมูลเหตุการณ์หรือว่าผลการปฏิบัติงานของพนักงาน หรือ ผลการทำงานของเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าสินค้าหรือว่าวัตถุดิบหรือตัว finished good สินค้าของเราก็ได้นะซึ่งใบ check sheet หรือว่าใบตรวจสอบรายการนะมันถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในการประกันคุณภาพเลยนะครับ quality assurance นะเนื่องจากว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมแล้วก็ตรวจสอบนะครับการปฏิบัติงานให้มันเป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพนั่นเอง จากรูปนะเราจะเห็นว่าตัวนี้เป็น check sheet ของตัวมิเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์สำหรับองค์กรและเขาพบปัญหาว่ามันมีปัญหาในส่วนของตัว capacitor เนี่ยมันเกิดปัญหาบ่อยที่สุดนะครับในขณะที่ตัวอื่นๆเนี่ยมันก็มีปัญหาลดหลั่นตามมานะครับอย่างนี้เป็นต้น เครื่องมือตัวที่3นะครับก็เป็นเครื่องมือที่พวกเรา ใช้กันอยู่บ่อยครั้งนะครับก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Cause and Effect Diagram Fishbone Diagram หรือแผนผังเหตุและผลหรือแผนผังก้างปลานั่นเองนะครับ ตัวแผนผังก้างปลานะครับหรือแผนผังแสดงเหตุและผลเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างผลแล้วก็สาเหตุที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อทำให้เราสามารถเนี่ยเข้าใจถึงปัญหาแล้วก็สาเหตุของปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้นนะโดยส่วนของหัวปลานะครับส่วนของหัวปลานะก็จะเป็นประเด็นหลักของปัญหานะครับหรือว่า main problem ที่เราจะทำการค้นหาว่าปัญหาตัวนี้มันเกิดขึ้นจากปัจจัยหรือว่า factor ใด นะครับ หลังจากนั้นส่วนอื่นก็จะเป็นส่วนของก้างปลานะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุที่เราประเมินแล้วว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานี้ครับโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นในส่วนของ CM นะครับอย่างเช่น Man Material Machine Method ครับนะซึ่งการเขียนแผนผังของก้างปลาก็จะเป็นตามดังรูปภาพตัวนี้นะครับเครื่องมือต่อมานะครับเครื่องมือต่อมาเครื่องมือที่สี่ก็คือแผนผังการกระจายหรือว่า scatter diagram นะตัว scatter diagram นะครับจะเป็นกราฟที่แสดงจุดต่างๆนะครับเพื่อทำการเปรียบเทียบตัวแปรอย่างน้อย 2 ตัวนะครับ2ตัวนะครับโดยในการกระจายของจุดต่างๆนะก็จะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรทั้ง 2 ตัวนะครับคือแกน y กับแกน x นะครับแนวตั้งกับแนวนอนนะซึ่งก็จะทำให้เรานะครับสามารถระบุได้ชัดเจนว่าความสัมพันธ์นั้นนะมันเป็นเหตุเป็นผลกันหรือไม่นะรวมไปถึงแผนผังการกระจายนะครับยังแสดงให้เห็นถึงทิศทางของความสัมพันธ์ แล้วก็ระดับของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรว่ามีมากน้อยเพียงใดนะจากรูปนะครับเราก็จะเห็นว่าในแกน y นะครับแนวตั้งก็คือราคานะครับ price เป็นดอลลาร์ส่วนแนวนอนแกน x นะครับก็เป็นอายุนะครับก็จากข้อมูลก็จะเห็นว่า ถ้าอายุนะครับน้อยๆนะครับราคาก็สูงนะครับเหมือนกับเป็นอายุการใช้งานของสินค้าบางตัวนะครับถ้าใช้ไปเรื่อยๆนะครับราคามันก็จะถูกลงนะถ้าเรามีการพอตกราฟแล้วก็เราขีดเส้นตรงนะครับระหว่าง กลุ่มของจุดตัวนี้ถ้าพบว่ามันมีความเป็นเส้นตรงนะครับใกล้เคียงกันแสดงว่าแผนภูมิตัวนี้มีการกลุ่มอยู่นะครับข้อมูลยังถือว่าเป็นปกติอยู่นั่นเองนะครับอันนี้เป็นต้น ต่อมานะครับเครื่องมือต่อมาก็คือตัว histogram นะครับ histogram นะตัว histogram เนี่ยมันก็จะเป็นแผนภูมิอีกอย่างหนึ่งนะเป็นแผนภูมิแท่งอีกประเภทหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสินค้าหรือว่ากระบวนการนะโดย histogram เนี่ยมันจะเป็นแผนภูมิที่แสดงการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยหรือว่าฐานนิยมเป็นต้นนะครับโดยส่วนใหญ่ตัว histogram เนี่ยจะถูกนำมาใช้ร่วมกับตัว check sheet แล้วก็ตัว Pareto นั่นเองนะซึ่งพอเรามีตัว histogram แล้วก็จะทำให้การวิเคราะห์นะครับมันจะช่วยในเรื่องของการอาจจะมาหาเรื่องของ defect หรือว่าความบกพร่องของกระบวนการ แล้วก็ผลการปฏิบัติงานได้ดีขึ้นนะนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่ช่วยวิเคราะห์หาแนวทางในการนำมาช่วยในการปรับปรุงกระบวนการทำงานนั่นเองนะครับจะเห็นว่าตัว histogram เนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกับ Pareto แต่ Pareto เนี่ยมันจะเรียงจากมากไปหาน้อย ส่วน histogram เนี่ยมันก็จะมีการพลอตกราฟเป็นกราฟแท่งตามข้อมูลที่ได้เก็บมานะครับ นะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลเนี่ยมันเรียงเป็นลักษณะ อยู่ในลักษณะของระฆังคว่ำนะครับก็แสดงว่าข้อมูลเนี่ยมันมีการเรียงตัวที่ดีนะครับถือว่าข้อมูลใช้ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้น เครื่องมือต่อมานะครับเครื่องมือที่ 6 ก็คือตัวกราฟหรือว่าตัว แผนภาพที่แสดงให้เห็นถึงตัวเลข หรือว่าข้อมูลทางสถิติที่ใช้เมื่อต้องการนำมาแสดงข้อมูลต่างๆนะครับในการวิเคราะห์ผลหรือว่าแสดงผลเพื่อทำให้ง่าย แล้วก็รวดเร็วในการทำความเข้าใจตลอดจนทำให้ผู้ที่ดูกราฟสามารถเข้าใจได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วนั่นเอง นะครับ เครื่องมือตัวที่สุดท้ายนะครับ ตัวที่ 7 ก็คือตัวแผนภูมิการควบคุมหรือว่า Control Chart นะครับ ตัว Control Chart นะครับเป็นแผนภูมิที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะในกระบวนการต่อหน่วยเวลานะครับ เมื่อเรานำข้อมูลมาพิจารณาว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่นอกเหนือการควบคุมหรือไม่ ซึ่งถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นอกเหนือการควบคุมนะแสดงว่าเกิดปัญหาขึ้นในกระบวนการนั้นแล้วนะ โดยแผนภูมิการควบคุมเนี่ยมันก็จะช่วยระบุสาเหตุของปัญหาเฉพาะ แล้วก็การแก้ไขปัญหาของกระบวนการนะรวมไปถึงการนำไปใช้ในการประมาณค่าของพารามิเตอร์ของกระบวนการ แล้วก็ลดความเปลี่ยนแปลงที่เบี่ยงเบนของกระบวนการได้นะครับ โดยที่แผนภูมินะครับจากภาพเราเห็นว่าเราจะมีเส้นข้างบนก็คือตัวเส้น UCL หรือว่า Upper Control Line นะส่วนเส้นข้างล่างเราจะเรียกว่าเส้น LCL หรือว่า Lower Control Line แล้วเราก็จะมีเส้นกลางนะครับที่เป็น average นะครับ เราก็จะทำการพลอตข้อมูลนะครับตามที่เก็บมาได้นะครับ เป็นจุดๆไปเรื่อยๆจนเสร็จสิ้นณช่วงเวลาหนึ่งนะครับ จากภาพเราจะเห็นว่าไม่มีจุดใดนะครับที่อยู่เกินเส้น UCL และไม่มีจุดใดอยู่ต่ำกว่าเส้น LCL แสดงว่า ตอนนี้กระบวนการเราอยู่ในการควบคุมอยู่ แต่ว่าในก็ตามมีจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมันเริ่มออกขึ้นไปข้างบนนะครับ ค่ามันเริ่มมากกว่า UCL หรือมีจุดใดจุดหนึ่งที่มันเริ่มต่ำกว่าค่า LCL มาเรื่อยๆนะแสดงว่าข้อมูลตัวนี้มันกำลังอยู่นอกเหนือการควบคุมละ เราต้องทำการหยุดสายการผลิตหรือทำการตรวจสอบโดยทันทีเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ข้อมูลเนี่ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมนั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนที่ 2 ก็คือส่วนที่เรียกว่าเทคนิคในการจัดการคุณภาพหรือว่า Quality Technique ตัว Quality Technique นะครับมันจะมีความหมายที่กว้างกว่าเครื่องมือในการจัดการคุณภาพ หรือว่าตัว Quality Control นะเนื่องจากว่าเทคนิคเนี่ยในการ ที่เรานำมาใช้ในการจัดการคุณภาพนะมันจะมีความซับซ้อนแล้วก็ต้องใช้ทักษะในการคิดแล้วก็วิเคราะห์มากกว่าครับซึ่งอาจจะมีการฝึกอบรม แล้วก็ฝึกทักษะของพนักงานในการใช้เทคนิคการจัดการคุณภาพก่อนนำไปใช้ได้จริงนะซึ่งเทคนิคในการจัดการคุณภาพเนี่ยมันจะถือว่าเป็นกลุ่มของเครื่องมือการจัดการคุณภาพ และมักจะเป็นกลุ่มกิจกรรมต่างที่ช่วยในการยกระดับการจัดการคุณภาพของธุรกิจ โดย ตัวเทคนิคในการจัดการคุณภาพที่สำคัญแล้วก็นิยมในปัจจุบันก็อย่างเช่นตัว FMCA นะครับการวิเคราะห์รูปแบบความล้มเหลวแล้วก็ผลกระทบนะครับ หรือแผนภูมิทาง SPC นะครับหรืออาจจะเป็นตัว QFD นะครับตัว QFD นะ House of Quality นะครับ หรือการกระจายหน้าที่คุณภาพนะครับหรืออาจจะทำการทำ5สอครับการทำจิตหรือว่าการใช้เทคนิค Six Sigma เป็นต้นนั่นเอง ทีนี้นะครับเราเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือแล้วก็เทคนิคในการบริหารจัดการคุณภาพแล้วสำหรับวิชานี้เราจะเน้นย้ำในเรื่องของการนำระบบสารสนเทศหรือว่าเครื่องมือเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตนะครับ สำหรับระบบสารสนเทศที่เอาไว้สำหรับช่วยในเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะเนื่องจากปัจจุบันนะในการควบคุมคุณภาพของการผลิตทั้งในอุตสาหกรรมขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่นะก็มีการนำเอา เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนะเข้ามาใช้ในการควบคุมคุณภาพ ซึ่งเราจะเรียกว่า CAQC หรือ Computer Aided Quality Control นะเพื่อนำมาใช้ในการเพิ่มคุณภาพ เพิ่มจำนวนแล้วก็ลดเวลาที่ใช้ในการผลิตสินค้านะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะแบ่งนะครับตัว CAQC นะได้ออกเป็น 2 ลักษณะนะครับเราสามารถแบ่งได้เป็น 2 ลักษณะดังนี้นะครับ กลุ่มแรกเราจะเรียกว่า ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมคุณภาพ หรือตัว CAI นะครับ Computer Aided Inspection นะ กลุ่มที่ 2 เราจะเรียกว่า Computer Aided Testing หรือว่า CAT เรามาดูกลุ่มแรกกันนะครับ กลุ่ม CAI Computer Aided Inspection กลุ่มของ Computer Aided Inspection นะครับเขาก็จะนำคอมพิวเตอร์หรือว่า ซอฟต์แวร์มาช่วยในกระบวนการตรวจเช็คนะก็คือนำระบบคอมพิวเตอร์นะเข้ามาช่วยในขั้นตอนการตรวจเช็คสินค้าชิ้นงานวัสดุนะครับหรือ spare part ต่างๆครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตรวจสอบชิ้นส่วน หรือผลิตภัณฑ์สุดท้ายหรือว่า final good หรือว่า finish good นะครับที่นำมาใช้หรือว่าผลิตขึ้นมานะโดยอาจจะมีการนำมาเปรียบเทียบกับมาตรฐานของข้อกำหนดต่างหรือว่าสเปคต่างๆ ว่าเป็นไปตามต้องการหรือเปล่านะครับจากภาพก็จะเป็นเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องมือวัดพิกัดหรือว่าเครื่อง CMM นะ Coordinate Machining Machine นะก็จะมีลักษณะการทำงานแบบ auto ก็คือทำแบบอัตโนมัติทุกอย่าง หรืออาจจะเป็นเครื่องมือที่แบบ manual ก็คือมีการใช้แรงงานคนทำนั่นเอง หรือ CI ในกลุ่มอื่นก็อาจจะเป็นเช่นใช้ Machine Vision ก็คือใช้กล้องนะครับมาทำการตรวจสอบนะครับ เครื่องจักรก็ทำการเช็คว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานหรือว่าลักษณะหรือเปล่า หรืออาจจะมีการใช้ตัว Ultrasound System ก็การใช้เสียงนะครับผ่านไปชิ้นงาน ผ่านเข้ามาในชิ้นงานแล้วทำการเช็คว่าชิ้นงานมีความกลวงหรือว่าความแน่นอะไรหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นการใช้เลเซอร์นะครับเพื่อทำการเช็คว่าพื้นผิวชิ้นงานขนาดเป็นไปตามความต้องการหรือเปล่า ทีนี้ อีกกลุ่มต่อมาก็คือ Computer Aided Testing หรือว่า CAT นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นการนำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการทดสอบสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็มักจะทำในขั้นตอนหลังจากชิ้นงานหรือว่าสินค้าเนี่ยได้ผ่านขั้นตอนของ CI มาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการทดสอบว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานหรือว่าข้อกำหนดอย่างไรหรือไม่นั่นเอง ก็อาจจะมีการทดสอบในเรื่องของความแข็งแรงชิ้นงานหรือว่าสินค้าเนี่ยเมื่อมันไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมต่างเช่น อุณหภูมิการทนต่อความเสียหายการสึกกร่อน หรือภาวะสูงสุดก่อนเสียสภาพหรือว่าถูกทำลายมันจะมีลักษณะอย่างไรนั่นเองนะครับนะก็อย่างตัวอย่างนี้ก็อาจจะเป็นการ test overload test ว่า ตัวชิ้นงานเนี่ยพอมันไปอยู่ลักษณะของ overload เยอะๆ มันเกิดการ crack การแตกการยืดอย่างไรนะครับ tensile testing ก็อาจจะเป็นการ test ว่าเมื่อมันนะครับถูกดึงหรือว่าถูกยืดเนี่ยมันจะมีการขาดหรือว่าแตกอย่างไรนั่นเองนะครับนะสำหรับเนื้อหาในส่วนของบทที่ 9 นะครับ ระบบสารสนเทศเพื่อการควบคุมคุณภาพนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม
มาถึงบทที่ 9 แล้วมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันนะครับ ข้อที่ 1 จงยกตัวอย่างประโยชน์ของการควบคุมคุณภาพในอุตสาหกรรมการผลิตมาอย่างน้อยหนึ่ง อุตสาหกรรม ข้อที่ 2 จงยกตัวอย่างของปัญหาและสาเหตุที่ทำให้นักศึกษาเกรดไม่ดีโดยใช้ผังแสดงเหตุและผล Cause and Effect Diagram หรือแผนผังก้างปลา Fishbone Diagram ข้อที่ 3 จงแสดงลำดับของปัญหาที่ทำให้นักศึกษาเกรดไม่ดี โดยใช้แผนผัง Pareto Pareto Chart ข้อที่ 4 จงเขียนแนวทางหรือวิธีการที่จะทำให้นักศึกษาเกรดดีขึ้น โดยใช้กราฟ นำเสนอถึงแนวทางหรือวิธีการดังกล่าว ข้อที่ 5 จงอธิบายถึงประโยชน์ และแนวทางในการเลือกใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการควบคุมคุณภาพ โดยยกตัวอย่างกระบวนการควบคุมคุณภาพในการผลิตมาอย่างน้อยหนึ่ง กระบวนการ แล้วพบกันในบทที่ 10 นะครับ